ห้า ปฐมธารณสูตรว่าด้วยการทรงจำอริยสัจสูตรที่หนึ่ง หนึ่งพันแปดสิบห้า ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงทรงจำอริยสัจสี่ประการที่เราแสดงไว้แล้วเถิด เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว ภิกษุรูปหนึ่งได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ทรงจำอริยสัจสี่ประการที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงไว้แล้ว ภิกษุ เธอทรงจำอริยสัจสี่ประการที่เราแสดงไว้แล้วอย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ทรงจำทุกขอริยสัจที่พระผู้มีพระภาค ทรงแสดงไว้แล้วเป็นข้อที่หนึ่ง ทรงจำทุกขสมุทยะอริยสัจที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงไว้แล้วเป็นข้อที่สอง ทรงจำทุกขนิโรธอริยสัจ ที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงไว้แล้ว เป็นข้อที่สาม ทรงจำทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ ที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงไว้แล้ว เป็นข้อที่สี่ ข้าพระองค์ทรงจำอริยสัจสี่ประการ ที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงไว้แล้วอย่างนี้แล ดีละดีละภิกษุ ดีแท้ภิกษุ เธอทรงจำอริยสัจสี่ประการที่เราแสดงไว้แล้ว เราแสดงทุกขอริยสัจเป็นข้อที่หนึ่ง เธอก็จงทรงจำไว้อย่างนั้น เราแสดงทุกขสมุทยอริยสัจเป็นข้อที่สอง เธอก็จงทรงจำไว้อย่างนั้น เราแสดงทุกขนิโรธอริยสัจ เป็นข้อที่สาม เธอก็จงทรงจำไว้อย่างนั้น เราแสดงทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ เป็นข้อที่สี่ เธอก็จงทรงจำไว้อย่างนั้น เธอจงทรงจำอริยสัจสี่ประการที่เราแสดงไว้แล้วอย่างนี้แล ภิกษุเพราะเหตุนั้นเธอพึงทำความเพียรเพื่อ ทรงจำว่านี้ทุกข์ ถึงนี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ปฐมธารณสูตรที่ห้าจบ